เตือน5โรคระบาดช่วงฤดูฝน คุณผู้ฟังคุณผู้ชมหูบอกว่ามี5โรคที่มีแนวโน้มระบาดเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูฝน เนื่องจากสภาพอากาศชื้น เอื้อต่อการแพร่กระจายของโรค 1. ไข้เลือดออก 2. โรคฉี่หนู 3. โรคไข้หวัดใหญ่ 4. ท้องร่วงอาหารเป็นพิษ 5. เชื้อราผิวหนังอักเสบ วิธีป้องกัน กินอาหารร้อนใส่ช้อนกลางล้างมือดูๆกำจัดน้ำขังบ่ให้ยุงลายเพาะพันธุ์ เลี่ยงย่างลุยน้ำใส่รองเท้าบูทพกร่มเสื้อกันฝนบ่ให้โตเปียก แต่ถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับสายด่วนกรมควบคุมโรค หมายเลขโทรศัพท์ 1422 ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์